เอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาเอาหญ้าเนเปียใส่ในอันนี้แล้วนะ เออแพงไปแล้ว ตอนนี้มีแพะขึ้นโคมกันหนึ่งแล้วนะฮะ ใช่ยากเพราะว่า อ๋อไปนั่นอยู่นี่ ใส่ยากนิดนึงนะ ต้องใส่มันเต็ม แต่ว่าตัวน้อยๆนี่ก็จะเป็นต้องอยู่ในคอกครับทุกคนแล้วก็มันก็สิออกมาเล่นข้างนอกเนาะประมาณนี้ เนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ไปกันเลย ตุ้ม เราเนี่ยไปหา ตุ้มเนียนบ่ ตุ้มเนียนบ่ อันนี้ตุ้มเนียนไปทานบ่ แพะน้อยมามาหิวนมมาติ แอดตัวนี้เอานมมันกินบ่นี่ อ๋อ <laughs> ดูดนมอี ยั่วๆน้ำลาย แอะ แอะ <laughs> ให้พี่มาฮะ ไอ้หิวนม เอานมให้ลูกฉันกินหน่อย ไม่ใช่ลูกแก ไอ้นี่ก็หิวนมแบบดิ้นไปดิ้นมา เฮ้ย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  ไปพี่มาฮะหยิบพี่มา พี่มามา อยู่ไหน อยู่ไหนไอ้ หาคนมาพ่อเอา ตัวนี้ตามันเป็นอันนั้น แสดงว่าตัวนี้ตามันบอดได้หนิมึงช่วงเหรอเลย แพะดำ แรมแรมจะแพะน้อย นี่ครับ ตัวนี้ดีก็มูครับทุกคนมันมีอันกระลิงพร้อม ลูกคุณหนูใช่ไหมลูกคุณหนู <laughs> ตัวนี้หน่อยนี่มา นี่มาเร็ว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  มาจะตัวเล็กจะตัวเล็ก ครับทุกคนแพะนะฮะ Goat Simulator นะครับเนาะขั้นไทยอยากเบิ่งผมเล่นเกมแพะป่วนเมืองก็สามารถเบิ่งได้ที่คลิปนี้ได้เลยครับทุกคนนี่ก็คือแพะเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็จอบได้สิออกไปครับทุกคน ไง ทำอะไรจะพวกมนุษย์ นี่ตัวหนึ่งหน่อยกับหมู จะแพ้น้อย ตัวนี้ไม่สิจอบแต่ดูดนม นักเดียว บ๊ายบายไอ้เอวนมเอวนมขอมับขอมับอี
ตะกี้มันเป็นคอกใหม่สิละมาพังเบิดวันนี้เพิ่นไม่เห็นเหล็กใส่ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาสิ
ต่ำตึ้งๆอยู่ก็เขา
มันค่อนข้างสิกัดเจ็บอยู่นิดนึงตัวนี้ เลยไปเลย
กระต้นพังเบิดแล้วคอกนี่ก็พังที่แรก
กัดผม
เจ็บอยู่บ้าง ไปคอกนั่นก็
มา
โยกเบิดของ บัดนี้ก็เล่น
ครับทุกคนหลังจากที่เราทำความสะอาดคอกแพะมาเป็นระยะเวลาพอประมาณนะครับเนาะก็เมื่อยเป็นอย่างมากครับทุกคนโอ้โห เพียงแค่ให้น้ำพอเราก็ต้องทำความสะอาดข้างใต้นี่พร้อมเนาะครับเนาะเพื่อความสะอาดทุกมื้อเลยครับทุกคนโอเค แฟมมีแพะที่จอบมองรออยู่ข้างบนนะฮะ แกะ <laughs> สับสนน้ำแพะกับแกะ ขอบคุณนะที่ให้กินฟางวันนี้ ตอนเย็นจะมีอะไรให้กินอีกไหม ตอนแลงก็ให้กินหัวอาหารเข้าใจบ่อ๋อหัวอาหารของชอบเลยหอมหวาน <laughs> เบิ่งลักษณะจมูกมัน จมูกสีชมพูอ่องปอง แต่ว่ายามเบิ่งดีๆแบ่งแบ่งแบ่ง <laughs> ตัวใดวะมันส้นวะ ตัวใดวะ
พูนบักเจ้าลงคุณอยู่หก
เดี๋ยวมันส้นมึงว่านนี่เฮ้ย
บ่ลงมาลงข้างล่างบ่
ฮะ แล้วเดี๋ยวกูไปหามันอีกเด้อ <laughs> นี่ก็คือฟาร์มแกะครับทุกคนแกะนี่คือถอนขนไปแล้วไงมาว่าฉันถอนขนงั้นเหรอแล้วตบเขาให้เลย จับเนี่ยจับเนี่ย จับดีๆนะพวกมนุษย์มันคันตรงท้องน่ะมันคัน คันมองเด ไหนคันมองเดคันตรงนี้น่ะไหนตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆด้วยครับมันค่อนข้างสิหยามือเฮ้ยมันบ่ค่อยอาบน้ำเนี่ยล่ะเบิ่งเฮาจับปึ๊บมันบ่มันสิหยาๆหม้องนี้ทีนี้มันก็สิเหนียวๆมือหม้องนี้ครับทุกคน มันเป็นน้ำแบบว่าแพะบ่ได้อาบน้ำแกะบ่ได้อาบน้ำประมาณนี้ครับทุกคน นี่ แกะนี่หน้าตาค่อนข้างเหมือนอยู่ในเกมGoat Simulator Goat มันแพะครับทุกคน เอาจริงๆครับเวลามั่วนี่กลิ่นมันสิดันยาวมากฉะนั้นเราต้องเตะเข้าไปครับทุกคน จะดันออกมาทำไมจ้ามัวน้อย ไปยิงเข้าไปเลย ต้องยันเข้าไปครับ เพราะว่ามันดันออกมาแล้วมันสิกินบ่ได้ ทุกตัวเลยอันนี้มั่วนุ่ม ไอ้เอาของต่ำมาเตะอาหารพวกเรา อ้าวก็ฟางอาหารยังไง โอเคเพื่อป้องกันมันสีเล่มตรงนี้นะครับเนาะเตะออกไป ตัวนี้ว่าท่านได้กินน้ำมูไป งัวธรรมดากับงัวนุ่ม กินแย่งงัวนุ่มกินอีกก็มันอร่อยอ่ะ เอ้ยเอากิน เรียบร้อย อันนี้ฝั่งนี้มั่วกินบ่แล้วครับทุกคน โอเค ส่วนฝั่งปุ่นก็ยังคงมีการเล่มอยู่นิดนึง มีการซูมได้นะฮะ คัน ตัวน้อยก็มีครับทุกคน มันพากันอิ่มแล้ว ขี้ก็จะได้เฮ็ดตัวมือครับทุกคน ขี้มันนะฮะ อันนี้เตะเตะเข้าไป โอเคเรียบร้อย วิดีโอ อันนี้กำลังหัดขับรถนะฮะ จะลงคลองหรือจะลง <laughs> ไปแล้ว
พ่อมันไปนู่นแล้วเรียกใหม่คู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 ่
อาดลาด
อะไร ความจริง
ฮะ เฮ็ด YouTube อยู่ แล้วนะฮะ
จะถ่ายรูปส่งไปเรื่อยๆกูต้องการให้มึงถ่ายรูป เดต้าเดต้ามาพี่
มันยังต้นบัก
เดต้า
ซื้อยังเกาะ
เดต้า
ไหนลองมาซนดู ซนที่มีรูปเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดต้า
กินยาแห้งไปก่อน
พอมันต่ำนี่
นั่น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 
ยังล่ะ
ห้องซื่อๆเนี่ย
นอนนอนไม่โดดไม่โดดหวานหวาน เลือดนักสู้เนาะเลือดมันสู้แต่หน่อย พี่มามามา ไอ้โอ้ยมันเป็นหมาเป็นแพะนี่ <laughs> มือนี้บ่ได้ใส่ถุงมือซื้อบ่กล้าอันนั้น เจ้าแพะน้อย ตัวนี้ค่อนข้างสิท้องป่อง นิดนึงแล้วก็เงา ตัวนี้ปลาตัวนี้จักเดือนแล้วนี่กี่เดือนแล้วครับถามพาดหน่อยกี่เดือนแล้ว2 เดือนแล้วค่ะโอ้2 เดือนแล้ว ขั้นเขียวมันอ่ะ โอ้ยตัวนี้ก็ <laughs> จอเตะสีอันนั้นอย่างเดียว
ตัวลิ้นไทยใช่ไหม เมื่อวานผมเขาไปผ่ามา กลับมา ไม่มีเลือดล่ะ มาใกล้ๆ ถือไว้ถือไว้ ถ้าแทงตรงมันจะมีเลือดมาขังอยู่ตรงนี้ เราจะรู้เลยว่าเข้าเส้นเลือดแล้วแล้วกี้เนี่ยน้ำให้หัวออก เหงียนเอียง เอียง เอียงเออ จากนั้นก็ฝีมือเริ่มหมอใช่ไหม ใช่ เอา ไหมมันจะมีเลือด เนี่ยมันจะมีเลือดอยู่ตรงหลอดนี้ แล้วก็ดึง เอาสลิงเปล่ามา สลิงเปล่าสลิงเปล่ามา ดึงให้พี่หน่อย ออก อันนี้กรณีที่เจาะสองอย่างเราจะได้ไม่ต้องทิ้งเข็ม จะได้ไม่ต้องเจาะสองรอบ แต่เราอย่าเอาลมเข้าไปนะ
ให้ดูดออกอย่างเดียว
ดูดออกอย่างเดียว
เอามาจะไหนอีก
ค้นหาอยู่หั่น
เอา
หมอ
ดีครีมไม่ดี
หมอถ่ายรูปบ่ใส่ก็ได้
ไล่อากาศออกให้หมดนะ
หมอกล้อง
หมอกล้อง บ่ใส่ก็ได้หมอกล้อง
แล้วก็แทงเข้าไปเลย มันจะมีขีดอยู่เราต้องเอาเลือดให้เข้าประมาณขีดดำห้ามเกิน ประมาณ2 cc 3 cc ได้
อ๋อเส้นดำๆที่เป็นจุดนะครับ
ใช่มันจะมีจุดนี้ใส่เลือดประมาณนี้อันนี้คือตรวจ พยาธิอันนั้นตรวจโรคทางติดต่อ หรือตรวจโรคอื่นถ้าใช้เลือดสดอ่ะเราต้องตรวจอย่างนี้เอาไปทิ้งไว้อย่างนี้เอา ตัวเนี้ยไปส่ง เพราะว่าอันนี้มันส่งได้แค่ มันจะตกเป็นซีรั่มเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งมันก็จะตกซีรั่ม แล้วก็เอาแยกไปตรวจ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอดึงขี้ รอเอาขี้ออก
มันเอามาให้เห็นไหมว่ามันตี
ก็นี่แหละ ขอโทษครับ
โอ้โห มึงห่วงแอลกอฮอล์ขนาดนี้เหรอ
นี่ไอ้คนหัว
ไม่ได้เช็ด เช็ดแค่นี้นี่
ครับ
พอแล้วเนี่ย3 ครั้งเนี่ยพอแล้วก็ถือไว้ พอแล้วเช็ดแล้ว
พอแล้ว
เอาเช็ดไอ้
เอามาเอามา
ยาบ้างบ้างถือไว้ถือเองดิถือเองให้ถือเอง เออถือไว้
ตรงนี้นะครับ
เอ้ยมือเด้อ
นี่เส้นอยู่นี่
มือนะคือมือ
เดี๋ยว
เสียวเข็มเลยดูนี่
ยังไม่ใช่ลึกๆนี่
เอาดู
นี่เห็นไหมนี่
ตอนไอ้สีดหมูสีดแกะกูก็โดนสองเข็มตอนอยู่วิไลนั่น
อ่ะ
สรุปตอนแท่งตรงนี้นะครับ
ไหนนี่เส้นอยู่
เออ
นี่
มันต้อง
อ๋อครับ
นี่
เส้น
เอานี่ทูไหม
ครับครับครับ
ถูไหมเอาถูสลิงถูไหม
แต่ ว่าสีขาวคือจังมันสิเห็นง่ายกว่านะครับหรือมันจั่งใด
เออนั่นน่ะ
สีไหนก็เหมือนกัน
สี
แค่นั้นเด้อ
ถ้าเราจับแล้วมันลงขึ้นมา
แค่นั้นเด้อ
เออหงายเข็มไว้แล้วก็แทงขึ้นไป
นี่
ไม่ต้องเยอะมากวันนี้ตัว
พอแล้ว
เอาแล้ว
แทงอีก พอ
เดี๋ยวลง
อย่างนี้ดึง เองประคองอันนี้ไว้ด้วยดิเออ แล้วก็ดึง เฮ้ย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 
เอ
เอาเอาให้
เฮ้ย
า
ยัง
เช็ดก่อนเลยเช็ด
เช็ด
เอาออกเอาถือให้กูถือให้เอาเธอ
เสร็จ
กดด้วยไหมกดด้วยไหม
กดด้วยกดด้วย
มันไหลออกนะครับ
เอา
เอา
ก็เจ้าของถอดเข็ม
ของดึงออกเอง
มันหลุด
ก็บอกแล้วให้จับตัวนี้ไว้ด้วยเวลาดึง
ครับครับครับ
เนี่ยเวลาดึงเนี่ยจับเนี่ยใช้2 นิ้วเนี่ยดึงมาเนี่ยอันนี้กดกลับอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยดึง
ถ้าดูดต่อมันจะมีอากาศข้างในไหมครับ
มี แต่เราต้องห้ามดึงห้ามดันอากาศนะดึงได้อย่างเดียว
ครับครับครับ
ดึงอย่างเดียวห้ามดันเข้า
มานี่อย่าไปยุ่งกับเขา
แย่มันตีมัน
ดึง
ดึง
อย่างเดียวห้ามดันเข้า
ดึงเขา
โอ้ยมานี่มานี่มึงอย่าพึ่ง
ดึง ดึงไป ดึงไปหาไม่รู้เด้
อย่าให้หลุดดิ
เข้าไป
พอเอาสลิง
จับ
สลิงแฟนน้องเพิ่ม
จับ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 ไปจับ
สลิง
อ่ะเนี่ยจะเอามือปล่อยนี่อ่ะจับเข็ม
พี่เอาไปแล้วไม่ใช่ สลิงไงนะพี่เอาไปแล้วครับ
จับไว้อ่ะจับ เอาไว้ไหนล่ะ เอา
เพราะว่าไปแขวน
ว่าพี่ถือ
ครับเอาไปแขวน
น่าถือไว้นะ
เร็ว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 เสียวอ่ะ
เราเอา
เอาหมูนอก
มันออกแล้ว
เอาอันนู้น
เสียบเสียบเร็ว
หยิบอันนู้นมาหยิบมา
อันนี้
ด่วนๆ
หยิบอันนี้
ไอ้ดูด้วยเลยตาดูดิเออแห้ง
ใส่เร็ว
ถ้ามันปกติถ้าเฮ็ดคนเดียวก็คือวางไว้แม่นบ่พี่
เอา ดึง ไม่วางถืออย่างเดียวเลย
ไม่วางคืออย่างเดียว
ถืออย่างเดียวเลยอ๋อก็คือแบบใส่กับ
ใจเย็นๆดึงอย่าดึงอย่า
เอาอย่าดึงเขา
เดี๋ยว
โอ้ย
ดันออก
โอ้
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงพอ
ค่อยๆดึงออก
พอ
พอ
โอ้ตายแล้วตายแน่เอาถือไว้
3 ซีซี
เอาสามีกดไว้ เอ้ย
โอ้ใกล้ๆไม่เข็ม
3 ซีซีเมียก็
เช็ดเลยเช็ดเลือดออกให้หมดเช็ดคราบเลือดเช็ดอะไรให้หมด
เอาแล้ว หนึ่งในสี่คนนี้มีบุคคลอันตรายแล้วหนึ่ง
อันตราย
กูก็บ่เคยเห็นเนาะสู
มีผู้ใดเคยเฮ็ดถามเนี่ย
กู้มันเป็นความสอนดีแล้ว
เอาพอ
โอ้ย
เอาปิด
เออกูบ่เถียงกูมันพอแสวง
เอาแทงเลย
บีบลมออก
แต่ไม่ได้เลยเพิ่ม
แต่ว่าทฤษฎีกูเก่งกว่ามึง
แทงเลยแทงเลยลมมันไม่ค่อยมีหรอกโน่นแทงใส่โน่น
แทงเลย
อย่าง เสียบเข้าไปก่อน
เองจับ
อย่าจับหมอท่านเดี๋ยวมันเลือดออกเสียบเข้าไปเลย
เข็มจับ
วันนี้เจ้าพึ่ง
ตรงๆเลย
ได้
อย่าไปยุ่งกับเขาเขาฉีดยาอยู่เอ้ยนอนนี่นี่มึงนี่
เห็นบ่ขีดดำเนี่ยทำไปเลยขีดดำ มันกัดดันเออแล้วทำไปเลยขีดดำ
เบอร์ของก่อนมาสุด
เดี๋ยวมันเนี่ยหัวนม
ทำไปเลย
มานี่มึงอะ
พอแล้วพอแล้ว
อีก
มึงอย่าเพิ่งไปกวนเขา
หมดแล้วแหละไม่เป็นไรหรอก
เออนี่
เสียไม่อะไร
มาแล้ว
พอดึงเข็มออก
เลยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่
เลยไปหน่อยเดียวไม่เป็นไร
อ๋อ
มันดึงมาเยอะเกินเสียดายเลือด
ได้เลยฮะ
เอาปิดสิ ปิดฝาปิดฝาเนี่ย
ติดฟ้า ฟ้าเข็มแม่
ฝาเข็มอยู่ไหน
ฟ้าเข็มแม่
ฝาเข็มอยู่ไหน
ฟ้าเข็มไม่ใส่
มึงถอยไปใส่
มึงถอยไปใส่
เออบักนี้
ฟ้าที่ใส่เข็มนะ
ไหนวะ
ครับ
ผมเสียมีบ่น่ะ
เอาปกติเอากอดฟังเด้อปกติพอกูข่าวไปก็เลยหาทางไง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
หาข่าวแบบมันจะหายังไง ข่าวจับมันสิยาก คนอื่นจบข่าวพระราชสำนัก
เออจะฆ่าไว้ก็ได้
หัวห้องกับใส่ถุงเสือแค่นี้
อุ้ยแต่ว่าขาบไว้มันจะเห็นง่ายก็ไงก็บอกมันส่วนสิคนไงมันเห็นคนเยอะไงยามเห็ดอ่ะ
ดึงให้สุด ยังสุดแล้วก็หักเลยเออแล้วก็เอาเก็บไว้ ใส่ฝาไว้
ใส่กระเป๋าไว้
อ่ะถือไว้ เอาไว้
เอ้ยแต่ละคน
อ่ะไปเก็บที่ ถุงมือเก็บที่อีก
พี่
ยอมกูยอม อย่าคานะกูต้องหยิบต้องล้วงไอ้ตัวนั้น หมดแล้วถุงมือหมดแล้ว
ต้องล้วงไอ้ตัวนี้
ว่า
ให้หลวงพ่อละเทือสองเทือพ่อ เออเออมึงมาต้อง
ครบยังเนี่ย เจาะไปครบยัง
ครบแล้วครับ
ยังมีเลือดเยอะปะ
กินแล้วมั้ง ละ
ไปล้วงหน้าเขาเลย
ตรงนั้นแหละ
บ่ได้ใส่จานอิหยัง
บอยบอแล้ว เดี๋ยวมันสิคือเอ้ยเชี่ย
เอาหางก็คือ
เอ้ยน้ำลาย
จับให้มันเป็นเนี่ยเออ
น้ำลายแก้วเนี่ย
ยังไงวะ ตูดนะนี่
เอ อ
เออนั่นแหละ
รู้ไหม
เดี๋ยวเอาไว้ ล่วงเกียงมา ล่วงเกียงมา
เฮ้ย
ล่วงเกียงมา
เฮ้ย จับหัวเจ็บจับหัวเจ็บจับ
เอ้ยมันมีขนออกมาครับพี่
คอดีกว่า จับหัวเจ็บ
อะไรนะ
มันมีขน
เออไม่เป็นไรมาเลย เวลาเก็บก็ค่อยๆ
นี่แหละ
ว่าต้องหนี้ไปใส่เลยมึงอะไปกวนเขา โอ้ยมานี่
ถุงขาดเนี่ย
มานี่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 
เฮ้ยห้องเตียงเลย ห่วงเลยไหมฮะ
บัตรให้อ้าย ถ้ามันเป็นพยาธิเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเบิ่งจั่งใดพี่
อ่ะดูไว้ อันนี้ แค่ใกล้จะเป็นเฉย
อ๋อแต่ตามันเป็นมันจังไหนครับ นี่
ๆนี่ก็ใกล้จะเป็นแล้วเนี่ย
อ๋อ
คือสีขาว
คือมันจะเริ่มเป็นแดงๆเหรอครับ
มันจะ ใช่ มันจะมีสีเฉดสีตั้งแต่ขาวยันแดง เดี๋ยวพาไปดูตัวปกติ
มันก็แบบคล้ายๆแบบมันจะเริ่มเป็นแล้วมันจะเริ่มแดงขึ้นใช่ไหม
รีบตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันเต็มยัง ไม่มีตัวไหนปกติในห้องนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องปกติ
รีบตัวหนึ่งครับ รีบหนึ่งตัว
ใช่เหลือตัวนี้เบอร์ 5
ผมแล้วแม่งมือ
หมดยัง
หมดแล้วครับ
เฮ้ย ไม่มีแล้วเหรอมีต้นมาอย่างเงี้ย
เอาอยู่วะ
จับโอ้จับเลย
มีอะไร
โอเคครับก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงนะครับเนาะผมได้เฮ็ดหลายอย่างนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นการทำความสะอาดคอกแพะคอกแกะแล้วนะครับเนาะแล้วก็การให้อาหารพวกงัวพวกแพะแล้วก็แกะนะครับเนาะมีหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดและเพียงแค่นั้นพอยังได้มีการแบบเอาเลือดไปตรวจหา พยาธิพร้อมครับทุกคนโดยเฉพาะแกะแพะ <chuckles> แพะกับแกะนี่สับสนเนาะครับเนาะ <chuckles> โอเคเป็นว่าแพะนะครับเนาะที่ต้องได้ศึกษาหาพยาธิก็คือผมได้ทดลองฉีด เอาเลือดออกมาเพื่อไปตรวจนะครับเนาะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกนะครับเนาะ <chuckles> เป็นไปเอาลมใส่หลอดเลือดมันบ่แม่นนะครับเนาะมันสิเฮ็ดให้แพะตายได้ครับทุกคนและเพียงแค่นั้นพอเราต้องจกเอาขี้มันมาตรวจพยาธิอิหยังต่างๆพร้อมครับทุกคนก็ถือซะว่า ได้ฝึกปฏิบัติไปพร้อมเนาะครับเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ฝึกเป็นเองนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะกับไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กด Subscribe ให้ผมนำนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่นะครับเนาะสำหรับคลิปหน้านะครับเนาะผมสิมีอิหยังดีๆก็ มีคลิปอิหยังดีๆก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย